สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถเกียร์ออโตเมติกนะครับ ที่เจอปัญหา น็อตเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ซึมนะครับ ผมก็เช่นกันนะครับ เจอปัญหาในส่วนตรงนี้นะครับ มาสังเกตนะครับก็ ในรอบนี้นะครับ ก็เจอปัญหากำลังพอดีกำลังจะเปลี่ยน น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ พอดีนะครับ ก็จะมาสังเกตนะครับในส่วนน็อต ด้านล่างนะครับน็อตด้านล่างจะเป็นน็อตปล่อย น้ำมันเฟืองท้ายออกมานะครับ ก็จะไม่มีแหวนรองนะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาเราเปลี่ยนถ่ายนะครับ จะมีแหวน รองนะครับ ในส่วนตรงนี้จะช่วยในการรั่วซึมนะครับของ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะ มา เปลี่ยนแล้วก็มาเพิ่มในส่วนตรงนี้เข้าไปนะครับ เพื่อจะช่วยนะครับ ป้องกันนะครับไม่ให้น้ำมัน เฟืองท้ายนะครับ ซึมนะครับโอเค เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็มาเปลี่ยนกัน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกกันเลยนะครับ สำหรับน็อตเปลี่ยนถ่ายตัวนี้นะครับ จะเป็นเบอร์10นะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ ตัวนี้ตัวล่างนะครับ จะเป็นตัว เปลี่ยน นะครับ น้ำมันเฟืองท้ายออกมานะครับ ปกติแล้วนะครับ ก็เข้าศูนย์นะครับ แนะนำนะครับ ก็จะแนะนำให้เปลี่ยน ในส่วนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ ทุกๆ 4,000 กิโล ช่างจะ แนะนำให้ลูกค้านะครับ เปลี่ยน ตามรอบนะครับของตารางการตรวจเช็คนะครับ ก็จะเปลี่ยนพร้อมกับน้ำมันเครื่องนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวด้านบนนะครับ จะเป็นตัวเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ก็เป็น น็อตเบอร์10เหมือนกันครับ ตัวด้านบนจะมี น็อตทองแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็น ป้องกันรั่วซึมนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็น เพราะอายุการใช้งานของ น้ำมัน หรือน็อตหรือแหวนรองตัวนี้ค่อนข้างจะนานครับ ก็เลยเกิดปัญหารั่วซึมนะครับ วันนี้ก็เลย จะมาแก้นะครับ <coughs> ก็ ผมก็จะเอียงรถช่วยนะครับ สำหรับความสำคัญนะครับของ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับบางท่านนะครับยังไม่รู้นะครับก็จะ ช่วยนะครับ หล่อลื่นนะครับในส่วนชุด เฟืองขับด้านหลังนะครับจะมีชุดเฟืองในส่วนด้านในตรงนี้นะครับ เวลาล้อนะครับล้อหมุนนะครับก็จะตรงนี้ก็จะช่วยนะครับ ทำให้รถ เป็นระบบส่งกำลังนะครับ ก็เหมือน รถยนต์นะครับ จะทำงานคล้ายๆกันนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็ทำความสะอาดนะ นิดนึงนะเพื่อ รอบหน้านะครับจะได้รู้นะว่ามันยังซึมอยู่ไหมนะครับก็ เพื่อนๆทำความสะอาดในส่วน ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็แหวนรองตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดิมนะครับ ผมก็จะใช้วิธี ด้วย พอใช้นานๆไปนะครับเวลาเราขันล็อกนะครับ จะทำให้หน้าในส่วนตรงนี้มันเรียบนะครับผมก็จะ ใช้วิธี พอดีกระดาษทรายไม่มีนะครับก็จะใช้วิธีแบบบ้านๆเลยนะครับ เขาจะประมาณนี้นะครับ โอเคผมก็ได้มา2ตัวแล้วนะครับ ก็ ล็อกตัวล่างก่อนนะครับ เราก็มาปิดตัวล่างก่อนนะครับ ก็ดูสภาพน้ำมันตัวเดิมนะครับค่อนข้างจะดำนะครับผม โอเคหลังจากที่เราปิดน็อต เปลี่ยนถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเติม ในส่วนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับตัวใหม่เข้าไปนะครับ มันก็จะมี รูนะครับเติมนะครับของน้ำมัน เฟืองท้าย Honda นะครับจะมีรูนะครับ แล้วก็เอียงรถช่วยนิดนึงนะครับ ค่อยๆเติมนะครับค่อยๆบีบนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับตรงนี้เพื่อป้องกัน ขวดซึมนะครับบางทีนะครับ หลายท่านนะครับรีบเติมนะครับรีบบีบ ขวดนะครับบีบแรงๆเพราะน้ำมันมันจะซึมออกมาตรงฝาขวดนะครับ ขอให้เพื่อนๆ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆเติมนะครับผม โอเค ก็ น่าจะพอดีนะครับ แล้วก็ปิด น็อตเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับเข้าไปนะครับ โดยที่จะมีแหวนทองแดง โดย <coughs> แล้วก็ ใส่น็อตนะครับเติมน้ำมันเฟืองท้ายเข้าไปนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ ล็อกน็อตนะครับเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับโดยจะมี แหวนกันซึมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแหวนทองแดงนะครับ สำหรับน็อตเฟืองท้ายของรถ Honda นะครับจะเป็นแหวนทองแดงทั้ง2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งราคาก็ ถือว่าแพงมากนะครับตัวหนึ่ง50 บาทนะครับ โอเคก็ล็อกให้แน่นนะครับ ครับก็ จะประมาณนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะครับเจอปัญหา ในส่วนน้ำมันน็อต น้ำมันซึมนะครับเฟืองท้ายนะครับในส่วนน็อตน้ำมันเฟืองท้ายซึมนะครับขอแนะนำให้เพื่อนๆเปลี่ยนแหวนรองนะครับแหวนรอง ทั้งสองตัวนะครับ ตัวทองแดงนะครับ เดี๋ยว มาลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็ลองให้รถมัน ล้อหมุนดูนะว่ามันยังมีอาการซึมอยู่ไหมนะครับผมโอเค ด้วย ตอนนี้ก็ยังไม่เจอปัญหานะก็ รถอาจจะยังไม่วิ่งนะครับผมก็ น่าจะใช้ได้นะครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องนี้ครับ เยอร์ chanal นะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ